สวัสดีครับบรรยากาศสดๆหน้าเวทีครับวันนี้เรามาเจอนางเอกที่ไม่ค่อยอาบน้ำครับผมปอมแปมรอน้ำแน่ เออ นี่ครับรีบมากันนะครับ นี่นะครับทีมผู้จัดขอบคุณ เตอร์เอนเตอร์เทนเมนต์อันนี้ทีมผู้จัดนะครับ
มากค่ะพี่น้องไม่มีฝนนะคะไม่มี
ไม่มีครับไม่มีครับบรรยากาศสดๆครับวันนี้
ฝน
นะครับ
มาเลยนะคะ วันนี้ไม่มีความ
นี่บรรยากาศสดๆเวทีวันนี้เราจัดเต็มนะครับผม
พอค่ะขอบคุณ
จัดหนักจัดเต็ม
น้องปอปอมารุ่นพ่อขอบคุณค่ะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศกัน
บรรยากาศหน้างานกันครับ
ไปดูหน้างาน
นี่
ได้แจ้งว่าบัตรเท่าไหร่นะคะ
เอา
สวัสดีค่ะ
ครับ ครับ นี่ทางหนู
ว้ายเสียงรับประทานอีกแล้วสวัสดีค่ะ
ยัง ป๊าดขออุ้ยของกินเยอะมากหน้างานขอบคุณนะครับนี่ผู้จัดนะครับ เตอร์เอนเตอร์เทนเมนต์นะครับ
วันนี้ไม่มีฝน
มาบัตร190 บาทครับวันนี้นะครับ
ทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์มากค่ะพี่น้องคนไหนที่ดูไลฟ์สดอยู่มาเลยนะคะ190 บาทไม่มีฝนปลอดฝนชัวร์วันนี้100%ค่ะพี่น้องได้แสดงแน่นอนค่ะพี่น้องค่ะ พี่อีทมาแกล้งน้องทำไม
โอเคนะครับบัตรวันนี้นะครับตรงข้ามโรงกลั่น SPRC นะครับมาบตาพุดตั้งมาง่ายๆเลยครับผมอุ้ย อุ้ยทำไมกล้องเธอสวยมากเลยอ่ะ
อยู่หน้าตรงขายบัตรค่ะมาเลยค่ะ
ครับผม วันนี้บัตรราคาเท่าไหร่ครับพี่ปอมแปมครับ
190 190ค่ะ ผู้ใดที่สีมากอะ ชวนมูลมานำเด้อค่ะแมนค่ะพี่น้อง
และสำหรับวงหนึ่งนะครับผมวงหนึ่งนะครับบัตรออนไลน์666
อ่ะ
บาทนะครับ
นี่นะคะบรรยากาศ
เหมาอุ้ย
โอ้ยมาที่
เอา
เจอกันที่อุบลวันที่6เย่เย่เย่ชอบการรายงานข่าวแบบนี้ มากค่ะพี่น้อง
อันนี้เป็นศิลปินหรือเป็นนักข่าวลูก
ช่วงนี้เป็นนักข่าวไปก่อนค่ะช่วงนี้ ทีมผู้จัดเตอร์เอนเตอร์เทนเมนต์นะคะ
ขอบคุณนะครับเตอร์เอนเตอร์เทนเมนต์นะครับฤดูกาลนี้นะครับเหมาคิวงาน อลังการงานสร้างครับผม
ปอ
นะครับ
ยืมพี่พีทก่อนมาสัน
อะไรนะ
ยืมเงินพี่พีทมาให้หนู500เพิ่นว่า
ผู้ใดว่า
อัน อ้ายกะรอเนาะว่าสัน
โอนมาเลยค่ะ1,000ค่ะเดี๋ยวจะให้ยืมอยู่ <laughs> อ๋อปอมแปมแล้วก็แบ่งกันเนาะแม่ลูก
พี่แรงพอ นี่ค่ะทุกท่าน
บรรยากาศสดๆครับเวทีเสร็จแล้วนะครับเหลือขึ้นคานอย่างเดียวก็ใช้ได้เดี๋ยวเรา
เดี๋ยวมาแบบนี้
อันนี้ 6 โมงเอง
ต้องไป
อุ้ย มีผู้ชายยืนอยู่ที่เสาด้วย
แน่ใจเหรอ
ผู้ชายหรือเปล่าเนี่ยทำไมถือกล้องนิ้วเธอดูที่นิ้วก้อย
ไม่ได้ไปโอ้ย แต่แม่พี่ก็แม่ก็โทษว่าแม่ไปนะก็พี่แอบว่า
เอาคือนิ้วก้อยเป็นแบบนี้ล่ะผู้ชาย
ผู้ชาย
บรรยากาศสดๆครับวันนี้ปอมแปมรายงาน ฝาก
ใช่ค่ะรายงานหน้าเวที
ใครยังไม่ติดตามช่องแม่พญาลำเพลินเข้าไปติดตามด้วยนะครับ
ไปกดสองครั้งค่ะ
ครั้งเดียวพอจ้ะยกเว้นช่องนี้จ้ะ
ไปกดสองครั้งเลยนะคะทุกคนของแม่พญานะคะ
โอ้
คือหนูสิเว้าให้ฟังเลาเป็นจั่งซี้ล่ะเลาเป็นคือจั่งเลาบ่เต็มเดะแต่ที่จริงแล้วแกเป็นทีมควบคุมเบื้องหลัง
เอา
หมายถึงว่าดูแลทุกคนแบบเป็นผู้จัดการวงแล้ว character หน้ากล้องเป็นแบบนี้นะคะแต่หลังกล้องก็เป็นแบบนี้แหละค่ะ <chuckles>
ดุไหมคะ
ไม่ดุค่ะส่วนมากจะแบบไปกับผู้ชายบ่อยค่ะ
<laughs> เวลาใครทักมาซื้อบัตรล่ะโดนวีนไหมถ้าชะนีอย่างเงี้ย
ค่ะ วีนค่ะแต่ผู้ชายไม่ต้องทักค่ะทักเอง
ถ้า
<chuckles>
<laughs>
ส่งลิงก์มาเดี๋ยวโอนเข้าเอง
เออหยอกหยอกเด้อ อย่าลืมนะครับฝากด้วยนะครับสาวน้อยเพชรแพง666นะครับชม6วัน6คืนให้ตาเหลือกไปเลยนะครับ
บัตรเท่าไหร่สำหรับพี่บ้านแพง
666 บาทครับ6วัน
กดให้แม่พญาแล้วสองครั้งขอบคุณ
ป้าผู้ใดนี่บล็อกค่ะ นี่ฉันจะเมาส์เธอ
แน่แน่
นาโนมีผู้ชายเธอไปดูยังนาโนเขามีผู้ชายมาแหม ดีฉันมาส่งมาเดี่ยวปุ๊บฉันก็เอ๊ะนาโนเห็นไอ้นี่
ของพี่พีมหรือเปล่า
ไม่เห็นไอ้นี่นั่งรออยู่ตรงบันไดแล้วว่าเอ้า โยทำไมเธอไม่ขึ้นไปข้างบนเขาบอกพี่นาโนมีแขกเอ้าใคร ฉันเปิดประตูเข้าไปแหมนาโน ผู้อาบน้ำอยู่พอดีฉันเกือบได้ไปเห็นท่าออกกำลังกายโอ้ย
เมาเมาเมาน้อง
ไม่ได้เมา
3,333 บาทไปตัดอ้อยหาเงินซื้อบัตรก่อน
<laughs>
มามีอย่ามาเก็บขวดเก็บขวด
บรรยากาศสดๆหน้างานนะครับทุกคน ป๊าดนี่
เพิ่งย่างออกมาจากการว่าหันนี้ค่ะ
บ่
มาเดี๋ยวมายัง
มื้อนี้เพิ่นบอกว่าเปิดแห้งๆเลยตำใส่ปลาอยู่ค่ะเลยเสียง
สุดๆเลยใช่ไหมมันมี
สุดๆเลยเพราะว่า
เปิดให้ฮีกระพือเลยใช่ไหม
ให้ปากกระพือไปเลย
เฮ็ดค่ะใช้คำว่าเฮ็ดนะ
เห็ดกระพือ
<chuckles>
ให้เห็ดกระพือนะครับ
เดี๋ยวเราก็จะไป
แต่วันนี้พี่นาโนเขาหน้าตาเขาแจ่มใสนะเขามีความสุข
นี่ต้องมาโชว์ว่าพ่อแม่
หือ
ต้องกินก่อนมันอ้วน กินทุกวันเลย
เอานี่มันของฉันไม่ใช่เหรอทำไมไม่อยู่รถคันนี้อ่ะ
อ้าวก็เมื่อคืนพี่ทิ้งไว้รถ
ฉันก็หาอยู่เมื่อคืนฉันอยู่ไหน
อ้าวไม่ใช่ของตัวเองกินได้ยังไงเนี่ย
โป๊ะแล้วนี่ดึงเอาอุ๊ยอร่อยจริงๆ
เรียนใจ
ขอบคุณ อันนี้ขอบคุณแม่เอามาฝากจากญี่ปุ่นนะเนี่ยอันนี้เอามาขนมาจากญี่ปุ่นนะ
อุ๊ย มาจากญี่ปุ่นเลยเหรอ
เขามาให้
อุ๊ย
เขาทำขายอยู่ที่ญี่ปุ่น
อร่อย
เทมาดู โอ้โหขอบคุณมากมาไกลหรอก
รอดูข้างตาแดง
แดง มือนี่ เครื่องเสียง อีหยังอ้ายบ่มาอยู่
ข้างตาแดงอย่างครับ
นาโนคล้องบัตรดีแล้วครับจะได้รู้ว่าเป็นแอดมิน
อืม
อ๋อขอบคุณค่ะ
กำลังไปเอาขวดไปขายเตรียมเอาติปไปให้ขอบคุณค่ะ
<laughs>
เออตนแท้
มามีแห้งไปหาตัดฟืน ตัดฟืนตัดอ้อย
เมื่อวานเจอนาโนบนเวทีดาราสาวโอ้ยขอบคุณนะคะ
ลงคลิปกับน้องบอมแปมบ่อยๆนะคะพี่นาโน
ขอบคุณค่ะ
นี่ โยมาตรงนี้นี่มาฝากเนื้อฝากตัวกับ
เอา
FC ก่อน
นี่ไง
จะเขาจะได้รู้จัก
ร้องเพลง
ป้ายเป้ยต้องห้อยให้เรียบร้อยลูก
ไอ้ยังอ่ะ
ไปเปิดเคาะมันยังสั่นอยู่เลย
เดี๋ยวไปหาเชือกห้อย
ใบเตย
เดี๋ยวถือ
เนี่ยค่ะฝากอีกคนนึงนะคะแอดมิน
นี่
สวัสดีครับ
คุณนาคุณตาแล้วมาเดี๋ยวเทือนึงวันนี้เราไปสอบคู่
ไม่ใช่ นางไปติดผู้ชายแล้วนางก็แบบผู้ชายเทแล้วนางก็เลยกลับมาใหม่
แล้วไปสอบคู่อีหยังก่อนบ่อยพ่อแม่ฟังดู
อืม
ไปสอบครูเพราะว่าพอดีว่าเรียนจบครูมา
เออเรียนจบคู่มา
แล้วพอดีว่า ปีนั่นก็คือต้นปีเมื่อกี้ครับมีการเปิดสอบครูก็เลยแบบกลับไป
เออแล้วทำไมนิ้วก้อยต้องไปงงมาก
บ่รู้คือกันครับ
เออเป็นผู้ชาย
มันจับโทรศัพท์ไงเราต้องแบบอย่างนี้ตลอดมันก็เลยแบบติด
เออ
ไง
แมนครับ
นี่แล้วก็กลับมาทำงานเดินทางกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับแล้วก็สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ
ฝากติดตาม
อ้อยสวิตจักเป็นจังไดกับบ่รู้คือกันค่ะ พี่นาโนเสียงเพราะเวลาถ่ายคลิปมา
เดี๋ยวผมไปถ่ายเวที
ไหน
ในแล้วเขาร้องเพลงนางเงือกสุดยอดมากในขอเสียงหน่อย
โชว์สิ
ฟังไงใครหัวขอบคุณนะคะ
พี่เป็นนางเงียกนะ
เออ
โอ้พี่เป็นนางเงียกนะ
นาโนติดเชื้อบ่อาบน้ำกับปอมแปมเด้อนะ <laughs> อุ้ย
เอา ปอมแปมเขาว่าเธออะ นาโนขอเพลงหน่อยครับขอเพลงหน่อยครับ
มันจะติดลิขสิทธิ์ไหมคะ
ไม่ติดครับไม่ติดครับเดี๋ยวกดยิงให้ครับ
นั่งอยากนั่งเหงือกเลย
มันคงเป็นกรรม ที่เคยกระทำหัวใจของอาย ผีเสื้อสมุทรอกแตกสลายต้องตอมใจตายอายเงือกอีหลี
ส่วนนางงามสิขอ
โอ้
เป็นเมื่อเพลงเอ่ยพาภัยมานี่ สิตุ้มลูกเต้าด้วยตาที่มี หากอายอีหลีคนไทยของน้อง
โอ้ยเพราะมากเพราะมากเพลงนี้คือว่า
เพราะอะไรถึงกล้าร้อง
ไม่มีใครเข้าชมเลยค่ะ
เพลงนี้ติดชาร์ตหนึ่งวันนี้เลยค่ะ
จริงๆให้มาแรงวันนี้
<laughs> บรรยากาศทุกคนครับโอเคครับคลิปนี้
แรงรักข้าอภัยมณีนะคะ
พอมา พันพอพิมพ์หนึ่งมาเลยค่ะ
ก็ฝากทุกคนแค่นี้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับในคลิปถัดไป
โอ้ย
โอ้ยเศร้าแน่หรอนะ
เพลงนี้ มันมีหัว เพล
ผมลิขสิทธิ์
งนี้เป็นเพลงที่ยัง
กินข้าวกันหรือยัง
ยัง
ไม่ได้แบบอันนี้เท่าไหร่นะคะแต่มีเพลงหนึ่ง
กับข้าวครัวทำอะไรอะตักใส่
ไหน
เพลงอะไร
ดูโอนะขึ้นก่อน
เอา
อยากขออ่านเพลงที่เขาลองคู่กันเธอลองฉันสิ
5 4 3 2ไป
ต้องนานๆสาเคยมีต่างแดนห่วงเลือนแสนแต่น้องต้องห่างกัน จากมา อยู่เยอรมัน คิดถึง สังกัดฟันอยู่เยอรมันคือทอดพี่ยาอยู่เยอรมันคือทอดพี่ยา ได้ยินเสียงเครื่องบินมันปวดใจ อยากกับใครสักนิดติดสัญญา ได้แต่มองเครื่องบินบนฟ้า ตกเย็นต้องกินน้ำตาวันทิ้งพี่มานั่งไทยอินเตอร์วันทิ้งพี่มานั่งไทยอินเตอร์
โอเคค่ะคลิปนี้ก็ฝากทุกคนไปแค่นี้นะคะทุกคนรีบออกค่ะไปซื้อยากินค่ะ เออโอเคครับบ๊ายบาย